ก็ขอสวัสดีและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะคะ คือวันนี้เรามีเรื่องจะแจ้งกันนิดหน่อยนะคะ ก็เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องคลิปสุแล้วก็เรื่องตัวเราเองนี่แหละค่ะ ก็ช่วงนี้เราก็ไม่สบายแถมงานที่โรงเรียนมันก็เยอะแล้วเราก็ใกล้จะสอบแล้วด้วยค่ะ ใช่ เราไม่สบายเสียงมันเลยเป็นแบบนี้ อารมณ์มันจะเหมือนกับผู้ชายหน่อยๆแต่ก็ยังคงเดิมอยู่นิดนึงมั้งใช่ ก็จะของดลงคลิปไปสักพักใหญ่หนึ่งนี่แหละค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าหรืออาจจะมีลงบ้างอันนี้ก็แล้วแต่อารมณ์นะคะ ก็ใช่ งานที่โรงเรียนมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะ เราก็ใกล้จะสอบแล้วแถมไม่สบายอีกก็ถ้าไม่ค่อยลงคลิปก็ขอประทานอภัยด้วยนะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่หลายๆคนขอมาว่าอยากจะให้ทำต่อเนี่ย คือเราได้คิดไว้แล้วนะว่า เออก็คือเราคิดมาแล้วนะว่าคนบางกลุ่มเนี่ยอาจจะไม่รู้จริงๆเลยแบบอยากให้เราทำต่ออะไรทำนองนั้นนะคะ แต่คือตามที่เราได้โพสต์ไปในชุมชนแล้วนะคะว่าเราไม่ทำต่อแล้วเหตุผลในช่วงนั้นก็จะมีไม่ค่อยมีไอเดียในการที่จะทำต่อแถมขี้เกียจด้วยก็เลยคิดว่าไม่ได้ทำต่อ ใช่และอีกอย่างหนึ่งก็คือสองตัวละครนั้นน่ะไม่มีความเกี่ยวข้องกันแล้วนะคะ ไม่ได้เป็นพี่น้องเป็นแค่คนรู้จักกันหรือไม่รู้จักกันเลย อันนี้ก็ไม่รู้สิ แต่ว่ายังไงก็ตามมันทำต่อไม่ได้แล้วอะค่ะ ใช่ มันทำต่อไม่ได้จริงๆ อย่างที่ได้พูดไปเมื่อกี้ก็คือส่วนตัวละครนี้ไม่มีความเกี่ยวข้องกันแล้ว เพราะฉะนั้น ขอโทษด้วยจริงๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้ทำอะไรอื่นๆก็สามารถเม้นต์กันมาได้เลย เรายินดีรับ รับฟังทุกคอมเมนต์ค่ะ ไอ้เหี้ยเสียงกูไม่แปลกกูเกลียดการไม่สบายอ้อใช่อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ฝากไปถึงคุณนกกระจอกเทศด้วยนะคะว่าวันหลังเนี่ยอย่าเอาหวัดมาติดกูอีกนะไอ้ส้นตีน โอเคสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ ไม่ช้าก็เร็วก็อีกนานอะปิดเทอมนู่น ไว้เจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้มีแค่นี้แล้วค่ะ บาย